กลับมาติดตามข่าวเช้า NBT News กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะมีการเปลี่ยนปรับโฉมของ NBT ทู เอช ดี ก็ย้ำเตือนคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า NBT ทู เอช ดี ของเรานะครับสามารถติดตามชมข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวได้ในช่องทางออนไลน์นะครับผ่านชื่อเดียวแล้วนะครับคือ NBT ดูได้ทุกแพลตฟอร์มครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram แล้วก็ X นะครับไปติดตามได้เลยกับสื่อสาธารณะยุคใหม่เนื้อหาทันสมัยเข้าถึงง่ายง่ายครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่สดทางออนไลน์ตอนนี้
ค่ะ
มีสี่คนดังนั้นแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะรบกวนหยิบมือถือขึ้นมาสแกนคิว
ค่ะ
อาร์ Code ของเราให้หน่อยแล้วกดติดตามเอาไว้ไลฟ์เมื่อไหร่จะได้ติดตามข่าวสารได้ทันกับ
ค่ะ
เอ็นบี
ใช่ค่ะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยมีพิธีพระราพระราชพิธีสมมงคลนะคะต้องติดตามนะห้ามพลาดนะมีการถ่ายทอดสด
ทีครับ ครับ ถ่ายทอดทางไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะ
ดูได้ทางช่อง สอง NBT ทู เอช ดี แล้วก็ทางไลฟ์นะคะ
ใช่ ครับ
NBT แล้วก็ขีด NBT นั่นเองนะคะ
ครับ